พระพุทธเจ้าทรงประทานพรให้ว่า สุขีโหตุ นคราช แปลว่า จงเป็นสุขเป็นสุขเถิด นคราช
นับแต่นั้นเป็นต้นมา พญานาคนันโทปนันทะผู้มีฤทธิ์เยอะ ก็ลดมิจฉาทิฏฐิลง รู้ว่าสิ่งใดถูกสิ่งใดผิด และตั้งพระรัตนตรัยเป็นที่พึ่งสืบมาค่ะ
สุดท้ายนี้ทางช่องขอนำเรื่องมิจฉาทิฏฐิ ที่พญานาคนันโทปนันทะเคยเป็นมาพูดถึงค่ะ
มิจฉาทิฏฐิคือความเห็น ความเชื่อ หรือทัศนคติที่ผิด ที่ไม่ตรงกับความเป็นจริงตามหลักพระพุทธศาสนาค่ะ
ทางช่องจะขอยกตัวอย่างให้เห็นคร่าวๆนะคะ เช่น การไม่เชื่อผลของการทำความดีหรือความชั่ว ไม่เชื่อเรื่องของบุญเรื่องของบาป ไม่เชื่อว่ามีชาติหน้าภพหน้า ไม่เชื่อว่าบิดามารดาคือผู้มีคุณ ไม่เชื่อว่ามีผู้เห็นธรรมหรือผู้บรรลุธรรมอยู่จริง ไม่เชื่อว่ากรรมที่เกิดจากผลของการกระทำมีอยู่จริง เป็นต้นค่ะ จะเห็นได้ว่าการมีความคิดเห็นแบบผิดๆนั้น บางครั้งอาจจะทำให้ตัวเราพลาดพลั้งทำในสิ่งที่ไม่ถูกต้องได้ค่ะ จบแล้วค่ะ